ບາຍດີ สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาเที่ยว มาชม มาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ວັດພູຈຳປາສັກ ซึ่งเป็นสถานที่เก่าแก่ และเป็นสถานที่ที่ชาวนครจำปาสักและนครปากเซ เป็นที่พึ่งทางใจ ตลอดมาเป็นเวลาเนิ่นนานหลายร้อยหลายพันปีเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
Bonjour. นี่คือทางขึ้น
อยู่ทางเข้า สถานที่วัดภูก็มีร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่ม และก็ร้านขายเสื้อผ้า และขาดบ่ได้ก็แม่นห้องน้ำ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ใช้บริการเนาะพี่น้องเนาะ
เจ็ดเจ็ดอืม
และก่อนอื่นหมดเราก็จะต้องไปซื้อปี้หรือว่าซื้อตั๋ว
เอา
เพื่อจะเข้า ผ่านเข้าไปบัดวัดภูเนาะพี่น้องเนาะ เราสิมาซื้อตั๋วหรือซื้อปี้กันอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ
ไปใส่แล้วเนาะอ่าชื่อปีแน่ถ้าแป๊บหนึ่งนุ่งเสื้อให้งามก่อนไผคืองามแท้นี่ฮะชื่อหยังเจ้า เจ้าชื่อหยังฮะเจ้าชื่อหยังเจ็ดเจ็ดชาวเฮียนนะบ่ลูก
เซาแล้วมาขายเครื่อง
อ่าโอเคเออหาไปก็เด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาเข้ามานี่มาเป็นวง
เจ้ากดเลยกดเลย
เอามันแดงมามันออกแดงมา
อ่า
จะถ่ายเป็นวิดีโออ่ะ
เออ
ไอ้ก้อนจะบ่เนาะเอานับนับนับแน่นะ
สบายดีเจ้าเจ็ดคนทั้งหมด
แบบที่รถบางเลยเนาะ รถไฟฟ้าตัวนี้
แม่นละไปไปเลย
หลังจากซื้อปี้ซื้อตั๋วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราก็มานั่งรถไฟฟ้าเพื่อสิเข้าไปในสถานที่วัดภูเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเป็นระยะทางที่ไกลหลาย ที่ทางเข้าเข้าไปฮอดวัดภูเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ได้ชมวิวชมอั่นแคมหนองน้ำ บึงน้ำตัวนี้อยู่ต่อหน้าวัดภูเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็มีนิทานเพิ่นเล่ากันมาสมัยแต่กี้ แต่เราบ่รู้ก็เลยบ่กล้าเล่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่รู้อั่น
กำลังขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ
ประวัติความเป็นมา
เที่ยววัดภู
ของ วัดภูเนาะพี่น้องเนาะ
คือฮอดค่ำเนาะบ่ได้มาอันนอนโม
เมื่อรถไฟฟ้ามาส่งฮอดจุดของเพิ่นแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ให้ลงอยู่นี่ แล้วเราก็สิย่างเดินต่อขึ้นไปทางวัดภูเนาะพี่น้องเนาะ ทางเดินก็มีสองทางเดินขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือทางหน้าของวัดภูเลย ทางสมัยแต่กี้เราสิมาเดินขึ้นทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อจะมาเบิ่งความอันน่าอลังการ ความเก่าแก่ของหินที่เพิ่นทำด้วยมือสมัยแต่กี้ บางอันก็ผุพังลงไปตามกาลเวลาเนาะพี่น้องเนาะ และที่เหลือไว้ก็ไว้ให้พวกลูกพวกหลานได้เรียนรู้เป็นประวัติศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะ ได้ศึกษากันต่อไปเนาะพี่น้อง ระยะทางแต่นี้ไปฮอดกะโตวัดภูก็ไกลพอสมควรได้พี่น้อง ประมาณ พันสองร้อย พันสามร้อย เมตร และอากาศมื้อนี้ก็ร้อนร้อน โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมไปย่างไปเดินต่อนำกันเลยเนาะพี่น้อง
ชื่อลือชื่อ ขึ้นชื่อลือชาเนาะพี่น้อง
ที่สุดเราก็มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ผู้คนคือบ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเป็นอากาศร้อนบ่ นี่ก็คือชั้นล่างสุดของวัดภูเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าชั้นทำอิฐของวัดภู เอาละเนาะพี่น้อง เราสิเดินต่อขึ้นไปทางเทิงอีกเนาะพี่น้องเนาะ เราสิค่อยพยายามค่อยเดินขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะ ที่เหลือไว้ก็ผุพังหลายพอสมควรแหละพี่น้อง เกือบเสียหายเกือบอัน แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เสียหายเนาะพี่น้อง ขี้หินก็เจื่อนลงหลาย ເມື່ອມາຮອດນີ້ແລ້ວ ເຮົາກໍບໍ່ສາມາດເດີນຕໍ່ຂຶ້ນໄປໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາຊິແຍກອອກໄປທາງຊ້າຍທາງຂວາ ເພື່ອຊິເດີນຕໍ່ຂຶ້ນໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າຜຸພັງຫຼາຍແລ້ວ
มาเด้อคนเอ่ยอยู่ดีมีแห้งมันเยอะเด้อขอให้จะมีสมบัติดนอันนั้นต้องมนมากเด้ออย่าได้หายจากเกียงหายเสียงสยางใด
เด้อพ่อเด้อ
ให้ได้นอกขึ้นเอ่ยอยู่ดีมีแห้งมันเยอะเด้อ
โพสต์สงปีใหม่เดือนใหม่ ขอโศกขอใส่น้ำพ่อใหญ่
ขอให้จะมีสมบัติดนอันนั้นต้องมนมากเด้ออย่าได้หายจากเกียงหายเสียงสยางใดให้ได้น้องคือน้ำได้มาอันนั้นเมฆขอให้เจ้าเป็นเอกคนโดดๆให้เขาหยองทัวไปคิดอะไรขอให้ได้สมดังมโนหมาย
มาพี่ขอต่อให้ก็ได้ อันนี้เทียนกับน้ำมันหอมสุดหนึ่งสิบพันกีบ
ทั้งเงินคำขอให้เจ้ามีหลายโกดคือกองล้านขอให้เจ้ากินท่านเด้อโดดอานิสงส์ในอยู่ทรงให้เจะสมมันแม่นสมเจ้าปรารถนากลับบ้านไปไกลลำให้ด้วย
แม่น
ให้ถือหวยด้วยเงินหาเงินขอได้มือละกำเด้อนะเด้อหาคำขอได้มือละกอบ
โตปูขอ
เงินแสนก็บ่ให้ขาดบ้านเงินดอยด่านบ่ให้ขาดบัญชีให้อยู่ดีมีแห้งมันยืนมันยืน
โอ้ขออัน
อ่าครับ
อ่ามาถึงมีโอกาสได้มากราบมาไหว้เพิ่นก็เอาฝ่ายซ้ายสินผูกข้อไม้ข้อมือมาขอสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตเฮาให้มีโศกทำหน้าที่การงานและก็ให้เจริญรุ่งเรืองกลับบ้านไปสุขภาพให้แข็งแรงมันยืนมัน
ได้แล้วไปถ่าย
เอาอันนี้
ยืน
ได้
น้ำหอมสีดเพิ่นใส่เพิ่นบ่เนี่ย
แม่น
อันเทียนนี่ได้ซะนะ
เทียนเทียนกับว่างใส่คัน
บูชาคารวะเพิ่น
เออ
คารวะเพิ่น
เอาเอาเอาอัน
สุดหนึ่งสิบ
อืม
นี้ยังไม่ได้จ่ายอ่ะโอเคจ่ายแล้วบ่นี่นะใส่เพิ่น
พันกีบ
อืม
เออนะแบบ พอดี
ชุดหนึ่งได้ไหมสี่
อ่ะ สอง
เอาไป
ไปไปไป
อธิษฐาน เอาหนาไป
อืม เออ ไป นี่ อืม
เขาก็นั่งจะสิกันได้เนาะ
เด้อ แถมพรให้ไชโยทิพย์ทิโสขอให้จะด้วยราบรื่นสมเจ้าปรารถนาเด้อเด้อทุกคำเสาสมภาพพ่ออกสุขเวลาตีอยู่สบายเบาเนื้อยามนั่งนอนในห้องสวรรค์ไผให้พ้นโศกขอให้เจ้ามีใจก่อเกื้อสู้ส่วนศาสนายามจะยกยังใหญ่ไปทินทางใดขออย่ามีโพยภัยขาดแคลนคำหอนถาลงทุนไปขายกำไรมีหมากเด้อเด้อเจ้าอย่าทุกข์เดือดร้อนขึ้นขอนแต่อย่างใดโพยภัยหายอันตรายอย่ามาเบียดความเดือดร้อนมาไกลให้ห่างหนี้เจ้าอยู่ดีมีแห่งมันยืนมันยืนปีใหม่มาหอดมาถึงแต่ความสุขความเจริญนะ
อ่า อืม
จากผูกแขนขอโชคขอชัย แล้วเราก็เดินต่อขึ้นไปอีกเลยเนาะพี่น้องเนาะ ชันสูงหลายแถวนี้ แถวนี้เราก็เสี่ยงหลายพี่น้อง ย้านมันผุพังลงไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็อยากขึ้นไปฮอดสูงสุดเลยเนาะพี่น้อง ก็จำเป็นได้นั้นเนาะพี่น้อง ค่อยปีนค่อยไต่ขึ้นไปเนาะ
เอาละพี่น้องยังอีกขั้นสุดท้ายนะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้แหละท้าทายหลาย
เออ
ตอนนี้แหละเตรียม อย่าโง่นะ จับเงือกขึ้นได้ค่ะ
ปีนบันไดแถวนี้สูงชันหลายพี่น้องเอ้ย สูงชันที่สุดเลย แล้วก็บ่ได้นับว่ามันมีจักขั้นกันเลย บ่สามารถนับได้เนาะพี่น้องเนาะ ผสมกับความเหนื่อยล้า ความสูงชันของขั้นได อีกอึดใจเดียวเนาะพี่น้อง เราก็สิผ่านพ้นไปแล้ว แล้วก็สิแม่นรอบสุดท้ายของขั้นไดแล้วเนาะพี่น้อง ขั้นสุดท้ายของขั้นไดแล้ว เราก็ฮอดถึงสุดของวัดภูแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ความเหนื่อยของเราก็หายลงไปอีกเล็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดูพี่น้องความสูงชันของหัวขั้นไดพี่น้อง ຈາກທางเดินนั้นจะแม่นต้นจำปา หรือว่าต้นลั่นทมเนาะพี่น้องเนาะ ในที่สุดเราก็ฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราสิเข้าไปกราบไหว้สักการะบูชาพระอยู่ทางในหั้น เหลือพระองค์หนึ่ง เพิ่นว่าศักดิ์สิทธิ์หลายเนาะพี่น้อง เราก็ไปขอพรกราบไหว้ขอพรนำเพิ่น เพื่อสิได้เป็นสิริมงคลต่อชีวิตและครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ
ทางนี้ออกออกทางนั้นออกทางไหนก็ได้วะ